อันนี้อะไรเนี่ย Liberty or Death สันติภาพหรือตาย คืออะไรเอ่ย เนี่ย ผมจะมาพลาดตรงเนี้ย อะไรง่ายๆอย่างเงี้ย พลาดตลอดอ่ะ เออ ถามจริง โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ นั่นมันเทพีเสรีภาพ โอ้ แหลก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  อยู่ดีก็แหลกคืออะไร อ่า เข้าทางนี้ ขึ้นทางนี้ โอเค โอเค อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ โอ้ แหลก โอ้โห เด้งเร็วมาก โอเค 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 ได้ละ ได้ละ โอเค มา ครับ โอเค แล้วก็ใช้วิธีการ เด้ง โอ้โห ยากนะ โอ้โอ้ โอเค ยากนะ การที่จะโดดให้มันแม่นเนี่ย ยากนะ โอเค มาแล้ว โอ้โห เกือบ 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 โอเค ว้าว so easy โอเค ลงทางนี้ มีบันไดตรงนู้น ขึ้นไปเลยจ้า แล้วก็มาเข้าทางนี้กันเหรอ โอเค อ่ะ ร่วง โอเค โอเค มาทางนี้แล้ว มาทางนี้ใช่ไหม แล้วก็ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ โอเค อะไรเนี่ย Come on can you can do it use your spidey power อู้ เอ็ม ซี มาคริสติน ใช้พลังแห่งแมงมุมของคุณ คืออะไรเนี่ย แล้วขึ้นทางไหนอ่ะ เออ อ๋อ เหมือนเราให้เรากระโดด เฮ้ย ทางนี้ได้บอกว่าวะ กระโดดปีนขึ้นเทพีเสรีภาพนะครับ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ อ๋อ โอเค ทางนี้ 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 อุ้ย this way โอเค แล้ว โอเค ทางนี้ ครับ เกือบตาย กระโดดแบบเกาะขอบอะสองรอบนะ ตรงนั้นน่ะ ไม่โดดนะ เออ โอ้โห โอ้โห เครื่องแรง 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 เออ โอเค โอเค แล้ว ทางนู้นหรือเปล่าวะ ใช่ ไม่ใช่ ทางนี้แหละ โอเค ทางนี้ใช่ อู้ ยากนะ โอเค ขึ้นมา ส่วนนี้แล้ว ทางไหนต่อ โอ้ โอ้โห เอ๊ะ ทางไหนอะ อ๋อ โอเค นี่ไง นี่ไง ขึ้นมาส่วนหัวละ หัวของเทพีเสรีภาพ โอเค นี่คือเปลวไฟของเทพีเสรีภาพนะครับ ถ้าเกิดตกตรงนี้นะ คือแบบอันนี้มากเลยอะโอเค Liberty or Death เรียบร้อย โอเค นี่คืออะไรเอ่ย Rule with a Will อ่าโอเค โอ้ อ่า ขึ้นทางไหนเอ่ย ทางนี้หรือเปล่า ใช่ไหมแล้วก็โดดมาตรงนี้ นี่แล้วก็มีสีฟ้า มันเขียนสีฟ้าตรงนี้ไว้ให้ นี่อะไร โอ้ นี่มันพัดลมแอร์ โอเค มันมีทางสีฟ้าให้เราไปอยู่ ไม่แตกต่างอะไรกันเลย ให้ขึ้นไปงั้นเหรอ อ๋อ นี่ไง มันมีทางชี้สีฟ้าให้อยู่ เกือบตาย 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 อุ้ย ไปยังไงต่อ นู่นเหรอ โอเค เกือบ โอ้ อะไรเนี่ย Two thing I am not Steve ฉันไม่ใช่นะ ฉันไม่ใช่สตีฟ อะไรเนี่ย ฉันขี้เกียจนำสกินมานะฮะ แล้วก็ stop using my apartment for little running game แล้วก็หยุดใช้อพาร์ตเมนต์ของฉันในการเล่นเกมวิ่งแข่งนะครับผม Find another way blue light blue line ไปหาทางสีฟ้าอื่นๆไป อะไรอย่างนี้ ทำไมอ่ะ เล่นนิดเล่นหน่อยไม่ได้งั้นเหรอ งกจัง อืมโอเค แล้วเราต้องขึ้นไปทางนู้นใช่ปะอ๋อ มันมีสีฟ้าบอกอยู่ โอเค อ๋อ มันมีช่องตรงนี้ โอเค เข้าใจละ นี่ไง อ่า ขึ้นไปเลยครับ โอเค เราต้องไปตามทางสีฟ้าที่มันบอกมาเนาะ ไอ้เมื่อกี้มันไอ้คนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ สวิงกี้บอกว่า อะไรอะ ขี้เกียจเอา skin ตัวเองมานะฮะ แล้วก็อย่าใช้อพาร์ตเมนต์ตัวเองในการวิ่ง โอเค ก็ไม่ได้อะไรมากมาย แล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ย อ๋อ เห็นสีฟ้า อยู่ไกลๆ แล้วทำไมแหลกก็ไม่รู้ อ่า โอเค โอ้โห levitation น่าจะปีน เอ้ย เฮลิคอปเตอร์ อุ้ย ชิเป่งละ ไปได้ไหมเนี่ย ไปแล้วจ้า เรียบร้อย โอ้แหลกแหลกแหลก เออ ลืมไป เอฟ สาม เอ รีโหลดชั้ง โอเค ไป อ่า โอเค นู่นนะสีฟ้า จะขึ้นไปไงเนี่ย โอเค ปีนตรงน้ำนี่ขึ้นไป อุ้ย <laughs> เกือบไปละ เกือบไปละ โอเค ตรงนี้ใช่ไหม โอเค แล้ว มาที่เส้นตรงนี้ปุ๊บ โอเค ตรงนั้น ชิเป่งละ ขึ้นไม่ได้ What หายนะมาเกิด ขึ้นไม่ได้ โอ้ มาเกิดตรงนี้เลยอ่ะ สาม เอ ละ รีโหลดช้างไม่ไหวแหละ โอเค เรา ต้องกลับมาตรงนี้เลยนะครับ อ่า ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ โอเค เหมือนไอตัวนี้จะเป็นรถเครนนะครับ เครนที่เป็นรถที่เอาไว้แบบ ใช้ในการก่อสร้างอะไรอย่างนี้ เฮ้อโอเค ล่วง มันเป็นรถเครนที่เอาไว้แบบนี่ไงเอาไว้แบบก่อสร้างที่มัน จะมีแบบอันนี้สูงๆนะฮะ เออ นั่นแหละ และซึ่ง ฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ย ต้องโดดมาตรงนี้ใช่ไหม ใช่ปะวะ ใช่แหละ โอเค เออ นี่ไง ใช่ โอเค อ่า ตรงไหนเนี่ย <laughs> เกือบเกือบเกือบ อันนี้ก็เครื่องแรงจังเลยเว้ย โอเค นะเรียบร้อย ไปแล้วจ้า Room with a view โอเค สีเขียวเข้ม Once Once upon a time นะการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว อู้ นี่มันเถาวัลย์ สปริงกิ้ง นี่มันเถาวัลย์ ของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ใช่ มันต้องปีนเถาวัลย์ขึ้นไปอย่างนั้นเหรอ โอเค โอเค เถาวัลย์ของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะฮะ เราต้องปีนขึ้นไป ไปสู้กับยักษ์อะไรอย่างนี้เหรอ โอ้โห ไอการกระโดดตรงมุมที่มันมุมอับอะไรเงี้ยมัน ยากเหมือนกันนะ แล้วเป็นจุดที่แบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยอะ เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ย ถ้าเกิดพลาดนี่คือจบเลยนะ โอเค อ้าวทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค ปึ๊บ โอเค เราจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะฮะ เราจะกระโดดไปเรื่อยๆ นะครับผม นี่มันก้อนเมฆป่ะเนี่ย สีขาว อาจจะใช่นะฮะ ขึ้นเหนือเมฆมาจะมีบ้านยักษ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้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  อะไรเนี่ย เฮ้ย อ่ะ อันนี้มันปราสาทของ Diversity หนึ่งไม่ใช่เหรอ ใช่ ปราสาทของ Diversity หนึ่งนะครับ อันนี้ เออ อ๋อ อันนี้มัน Diversity หนึ่งเลยไม่ใช่เหรอ ใช่ นี่ไง จำได้ จำได้ เนี่ย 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 โผล่มาตรงเนี้ย เออ แล้วก็มี อี สองตัวเนี่ย เออ ใช่ ใช่ นี่มัน Diversity หนึ่งชัดๆ แล้วไปทางไหนต่อ อ๋อ นั่นไง ข้างบน ข้างบนนะครับ เราต้องขึ้นไปข้างบนเนาะ ซึ่ง ข้างหลังนี่มีอะไรหรือเปล่า โอเค ข้างหลังมีทางขึ้น โอเค มา นี่มันปราสาท Diversity หนึ่ง ใช่ ปราสาทของ Diversity หนึ่ง ช่วยเลิกกดชิปให้ฉันหน่อยได้ไหม เอ่อ เดี๋ยว ขอเข้าไปดูข้างในหน่อยแล้วกันเนาะ อ๋อ นี่ที่นั่งของพระราชานะฮะ สตีฟ อ่า นี่ฮะ นี่คือกลุ่มของ Minecraft Server นะครับ ที่ผมได้บอกไปเมื่อตอน อ่า Diversity หนึ่ง นะฮะ Dark Adventure ก็คือ เป็นกลุ่มของผู้เล่น Minecraft นะฮะ ซึ่งเป็นตำนานเลยนะครับผม เกี่ยวกับของ Diversity นะ ไม่ใช่ Diversity สิ เป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้เล่นในตำนานนะฮะ ของ Minecraft ซึ่งเขามีตั้งแต่ยุคสมัยแรกๆเลยเนาะ ก็นี่ฮะ หน้าตาของพวกเขาเนาะ เพราะว่า Diversity หนึ่ง สกินไม่โหลด เพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่นะฮะ นี่คือหน้าตาของเขานะครับ โอเค แล้วเมื่อกี้เห็นทางขึ้นอยู่ นี่ไง น่าจะเข้าทางนี้แหละ เพราะว่าจำได้ว่าเฮียชุดซัมมัน เอาไว้ยิงใคร ไม่เห็นมีใครเลยดิ ใช่ไหม นี่ไง โอเค เข้าไปกันเลย โอเค เรียบร้อยครับ Once upon a time โอเค สีม่วง สุดท้ายแล้วมั้ง Fill in blank เติมในช่องว่างนี่หมายถึงอะไร แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ fill in blank จริงด้วยว่ะ โอเค โอ้ มี levitation แล้วให้เราเติมคำอะไร ลองดู โอ้โห ไม่ใช่ เลขเจ็ดดู ไม่ใช่ ไม่ใช่เลขเจ็ดนะครับ ตัวเลขสองก็ไม่ใช่ไง ตัว H ดู ตัว H ก็ไม่ใช่นะ อ่า ตัว T ปึ๊บ อ่ะ ตัว T ใช่เว้ย ตัว A หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ตกปุ๊บ เริ่มใหม่หมดเลย โอเค ออกมา เลขหนึ่งใช่ไหม โอเค เลขหนึ่งไม่ใช่ จะไล่ไปทีละตัวเลยแล้วกันเนาะ ตัว Y T Y Diversity ป่ะเนี่ย Diversity ใช่ป่ะ Diversity แล้วก็สาม ใช่ไหม เอ่อ Diversity น่าจะใช่แล้วล่ะ มันใบ้ซะขนาดนี้ โอ้ ตัว V อยู่นู่นนะ เฮ้ย ตัว V หรือตัว U ตัว V ป่ะ ไหนตัว V ไหนตัว U เนี่ย นี่ตัว U นี่ไงตัว V โอเค นี่ใช่ ตัว I เลขสี่ไม่ใช่ ตัว S โอเค ออกมาก่อน เดี๋ยวตก ตัว R อยู่ตรงนี้ โอเค น่าจะเป็นคำว่า diversity นั่นแหละ แล้วก็น่าจะเป็น diversity สามด้วย diversity โอเค เดี๋ยวเลขสาม เรียบร้อย โอ้ มีตรงนั้นด้วย มีช่องนะครับ ตรงนั้น ซึ่งรูปทรงของช่องมันก็ คิดดีไม่ได้เลยนะครับ จังหวะนี้ จริงๆนะ รูปทรงของช่องนี่มันคิดดีไม่ได้เลยอะโอ้แหลก เนี่ย มันคิดดีไม่ได้เลยจริงๆนะ รูปทรงเนี่ย โอเค fill in blank complete โอ้ โอ้ มีใครเนี่ย A bright more excellent you complete the parkour branch เยี่ยมมาก คุณผ่านแล้ว อะไรเนี่ย อดัม ดีด้วย A bright more did you have a wool for them อ่า คุณเอาขนแกะให้เขาได้ไหม อะไรอย่างงี้ Well I did but อะไรเนี่ย But what เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเงี้ยเหรอ แต่อะไร อ่า well you work so hard in branch อ่า คุณทำงานหนักในด่านนี้นะฮะ จะให้คุณ Wait you put so much time this อ่า you give them อ้าว <laughs> โยนกันไปโยนกันมานี่คืออะไรเนี่ย No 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 it's it here เอาไป เอ้า อะไรวะ อะไรเนี่ย แย่งกัน คือรังเกียจกันหรือไงวะเนี่ยฮะ จะให้เกียรติอะไรขนาดนั้น เอามาเถอะ ขอร้อง จะได้จบจบด่านไป อะไรโอ้ ขยับ ขยับกล้องได้ไหมเนี่ย เฮ้ย กระโดดเอาได้ไหมเนี่ย No you take it คุณเอาไป อะไรเงี้ย อ๋อ จะได้เมื่อไหร่วะเนี่ย เออ อะไรเนี่ย Noodler Noodler Oh no you don't see it again No you take it อ่า you better you have to yourself คุณควรจะเก็บมันคว้ามันมาเอง ไม่งั้นเขาคงจะไม่หยุดนะครับ โอเค นี่คือตัวช่วยของฉัน เออ โดดเอาใช่ไหม เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า เกือบ โอ้โห เฮ้ย ไง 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 เฮ้ย โอ้โห ขว้างแบบ นี่ โอ้โห ขว้างได้แบบแย่มากเลยอะ โอ้ เสียเวลา อุ้ย อีกนิดเดียวอ่ะ จะได้แล้วอ่ะ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ โอ้ จะได้ไหมเนี่ยวันนี้ เงยหน้า สี่สิบห้าองศา ดู อุ้ย No you take it No you take it โอ้โห อะไรวะ ได้แล้ว เออ เยี่ยม โอ้ เสียเวลามากเลย โอเค อ่า โอเค อ่า ขึ้นมาแล้ว โอ้เอฟเฟกต์อลังการมาก เตรียมหูแตก หูแตก เรียบร้อยนะฮะสำหรับ เฮ้ย อ้าว อยู่ดีก็โดนดูดคืออะไร โอ้อยู่ดีก็โดนดูด ก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะสำหรับด่าน พาครัวสีชมพูนะครับผม อ่านี่ฮะ มีพุ่งออกมาแล้วเนาะ โอเค ก็เฮ้ย ถือว่าง่ายนะ ง่ายกว่าภาคก่อนๆเยอะเลยอะ ภาคก่อนๆนี่คือแบบเสียเวลามาก สีชมพูอะ จริงๆนะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะฮะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะฮะ โอเค ในส่วนต่อไปนะฮะ เราจะ มาเล่นสีไซแอนนะครับผม ตัวนู้นซึ่ง น่าจะเป็นด่าน Escape เนาะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ